แหมดีใจละสิไอพี่โจเป็นเทรนเนอร์ดูแลส่วนตัว
มันก็แน่นอนอยู่แล้วแก ก็ฉันน่ะชอบเขานี่
ดีได้ใหญ่เชียวแก
เดี๋ยวโทษนะ คนอย่างเธอเนี่ยนะชอบพี่โจ
ไม่แกเป็นใครมายุ่งอะไรด้วยคุยกันอยู่สองคนเนี่ย
แกนั่นแหละมายุ่งอะไรด้วยฉันน่ะพูดกับเพื่อนแก นี่แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ พี่โจอะเขาไม่ชอบคนแบบเธอหรอกเขาชอบอย่างฉันนี่ แล้วเธอเอาอะไรมามั่นใจฮะว่าพี่โจเขาชอบเธออะอ้าวงั้นเดี๋ยวเธอก็รอดูละกันว่าเขาจะชอบแบบไหน
แล้วสายป่านจะเอายังไงต่อโปรดติดตามตอนต่อไป
Active Box สวัสดีครับ
ดีค่ะคลาสมวยที่จองไว้เข้าได้เลยใช่ไหม
น้องแฟงจองไว้เนาะเข้าได้เลยนะครับเดี๋ยวรอที่โซนมวยได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวพี่ซันคะวันนี้มีคลาสมวยด้วยเหรอคะ
มีครับผมตอนนี้ว่างสองที่จองเลยไหมเอ่ย
โอเคค่ะป่านกับสนนะคะ
โอเคครับผมเดี๋ยวรอที่โซนมวยได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ นี่เธอเข้าคลาสมวยด้วยเหรอ สู้ๆแล้วกันนะ
เฮ้ยสายป่านไม่สนเธอสองคนเข้าคลาสมวยได้เหรอจ๊ะ
ฉันละปวดหัว
เป็นไรกินยาเปล่า
แค่นางนั่นน่ะ ฉันก็ประสาทแดกอยู่แล้วยังมันเจอสองตัวนี่อีก
โอ้ยไม่เป็นไรแกยังไงก็เพื่อนกัน
เออฉันก็แค่เข้ามาทักปะ
ก็ได้ก็ได้
ไปเราไปรอเข้าคลาสดีกว่าอย่าเสวนากับพวกแบบนี้เลย
เออ ครูมวยหล่อมากฉันจะบอกให้
จริงเหรอ
อะไร
หล่อจริงเหรอ
จริงเปล่า แกนี่จริงๆเลยนะ
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมครูป้ายแล้วก็ครูโจนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำสไตล์คลาส boxing ของ Active Box ของเราก่อนนะครับ คลาส boxing ของ Active Box จะเป็นแบบ Mixed Martial Art นะครับ เป็นศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสาน มี Functional Circuit Training มาประกอบด้วยสามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้ 600 แคลโดยประมาณเลยนะครับ
ครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ถ้าพันมือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไป warm up กันเลยนะครับผมไปเลย โอเคครับ warm up เสร็จแล้วเนาะทีนี้นะครับ ก็จะเข้าคู่นะครับ เข้าฐานกับคุณครูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนทุกคนนะครับไปหยิบนวมได้เลยนะครับ โอเคเชิญเลย
ฉันจะเอาสีชมพู สวยอ่ะ
โอเคครับ ทุกคนใส่นวมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูจะจับคู่ให้เลยนะครับ เข้าประจำฐานแต่ละฐานเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทั้งสองท่านนี้นะครับ คู่กันนะครับ น้องผู้ชายคนนี้อยู่หนึ่งคนได้นะครับ แล้วก็สองท่านนี้อยู่ด้วยกันนะครับ ผมโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ
ย้ำมา สองมา สองมา up มา up มา up มา ฮุกมา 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 เดินมาเดินมา จับจับจับย้ำมา ย้ำมา หนึ่งสองมา หนึ่งสองมา ขวามา ซ้ายมา ย้ำมา แยบมาแยบมา แยบมา แยบมา แยบแยบเลยครับแยบมา แยบมา แยบมา หนึ่งสองมา เดินมาเดินมาใช่ใช่
โอเคครับก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของคลาสนะครับวันนี้ก็ครูป้ายจะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันนิดนึงนะครับผม
ครับก็เดี๋ยวในช่วงท้ายเดี๋ยวเรามาวัดความเร็วกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวสองสาวจับคู่เลยนะครับสองคนนี้อยู่ทีมเดียวกันสองนี้อยู่ทีมเดียวกันเดี๋ยวเรามาเตะ วัดความเร็วกันโอเคครับยืนขึ้นเลย เดี๋ยวหนูนั่งพักเชียร์เพื่อนก่อนนะครับ
โอเคครับได้ เหนื่อยแล้วพอดีเลย
โอเคครับเดี๋ยวสองสาวคู่กันเลยนะครับเดี๋ยวอยู่ทีมเดียวกัน
กาดโอเคเอ๊บ เออ เอ๊บ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอ๊บ เออผ่าน เออเอ๊บ เออไม่ต้องโดดขยับมา เตะ เอ๊บ ไอ มาเอ๊บเออ ครับมาครับ เอ้ยอุ้ย น้องแฟงเป็นไรไหมครับ
เจ็บว่า
เจ็บตรงไหนครับเนี่ย
เจ็บข้อเท้าค่ะ
เจ็บข้อเท้าใช่ไหมน้องป่านเดี๋ยวพักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่ดูแลเพื่อนก่อนเนาะโอเค ไหนไหนเจ็บตรงไหน เจ็บไหนครับนี่นะโอเคเดี๋ยวเราไปนั่งพักข้างนอกกันก่อนนะครับไปลุกไหวไหมลุกไหวไหมลุกไหวไหมครับโอเคค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
โอ้ย
โอเค
โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับมีสมาชิกท่านใดมีการบาดเจ็บตรงไหนไหมครับ ไม่มีนะครับสำหรับคลาส boxing ในวันนี้นะครับสอนโดยผมครูป้ายแล้วก็ครูโจนะครับขอจบคลาสเพียงแค่นี้ครับและอย่าลืมมาเจอกันนะครับในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
เชิญ ไปนะครับไปนะครับ เชิญครับผม
แกว่ามันเจ็บจริงปะวะ
ดูก็รู้ว่าสำออยอ่ะปลอมมาก
เออฉันก็ว่าปลอมมาก แกเราไปนั่งตรงนู้นกันดีกว่าเดี๋ยวฉันมี train ต่อ
โอเคปะ
เออ
นั่งโซฟาก่อนนะน้องแพงนะ เจ็บมากไหมครับเนี่ย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ให้น้องซันดูแลต่อเนาะเดี๋ยวไงพี่ขอตัวก่อนนะครับพอดีมี train ต่อนะครับผมโอเค น้องซันครับฝากดูแลน้องแฟงหน่อยครับ
ได้ครับเดี๋ยวซันดูแลต่อให้
แก
น้องป้านครับเดี๋ยวยังไงนั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนเนาะสัก10
ค่ะ
นาที15 นาทีนะครับเดี๋ยวเราไป train กันต่อ
โอเคค่ะ
นะครับผมโอเค
ฉันไม่ train ต่อแก
โอเคครับน้องป่านพร้อมยังครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมป่ะ
พี่โจ
ครับผมน้องแฟงเป็นไงบ้างเอ่ยหายดีไหมดีขึ้นไหมครับ
ยัง ยัง ยังเจ็บอยู่เลยอ่ะ
ไหวไหมครับเนี่ย
พี่ไปส่งที่รถหน่อยได้ไหม
โอเคได้เลยเดี๋ยวไปส่งครับป่ะ
โอเค
เชิญเลยเชิญเลยมากระเป๋าพี่ถือให้ได้ครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
ขนอะไรมาครับเนี่ยกระเป๋า
<laughs> โอ๊ย
นะครับ
แกดูดีปลอมมาก
มันขาเป็นไรอ่ะ อืม
แกวันนี้เรากลับกันดีกว่าไหมฉันเหนื่อยมากเลยอะ
อืมกลับก็กลับ
ตามไปดูพวกเขาด้วยดีกว่า
เออไปดูดีกว่า
เดี๋ยวส่งตรงนี้ก็ได้นะคะ
โอเคนะครับไหวนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยแกมันไม่เห็นจะเป็นไรเลยอ่ะ
เออสตอมาก แกฉันว่าฉันต้องออกกำลังกายจริงจังแล้วแหละฉันไม่ยอมมันหรอก
สู้ไว้แกฮึบ
ปะกลับบ้านกันดีกว่า